สวัสดีครับพบกับผมมาแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงมาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงมาดูกันครับช่วงนี้นะครับ มีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจนะแต่การตัดสินใจของคุณครั้งนี้แนะนำว่าให้เอาแต่ใจตัวเองนะให้ตามใจคุณเลยคุณไม่ต้องไปตามใจคนอื่นเพราะมันขีดสุดแล้วครับถ้าคุณตามใจคนอื่นนะเหมือนที่ผ่านมามันก็เป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณทำอะไรเนี่ยคุณตัดสินใจเลยไม่ต้องไปเชื่อใครเลยครับคุณมั่นใจตัวเองเลยครับแล้วลุยมันไปเลยครับเพราะการที่คุณตัดสินใจคือคุณเลือกแล้วนะที่ผ่านมาคุณฟังแต่คนอื่นคุณทำตามคนอื่นอย่างเดียวครับแต่มันไม่ work ครับไม่ work ก็ต้องทำตามเราแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่ผิดนะครับที่คุณจะตัดสินใจแบบนี้นะครับ กวันจันทร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเราไปดูกันครับช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะทำงานแบบมีชื่อเสียงคนรู้จักคุณมากขึ้นในวงการมีคนมาทักทายคุณอ้าวสวัสดีครับคุณนี้คุณเอนี่ครับผมเคยเห็นสวัสดีครับคุณบีครับผมเคยเจอนะครับเคยเห็นนะอู้ในอินเทอร์เน็ตอู้เคยเห็นผลงานเนี่ยโอ้เนี่ยแผนกนู้นแผนกนี้เขารู้จักคุณหมดเลยอยู่ดีๆคุณก็ดังเฉยเพราะอะไรครับเพราะว่าจากงานที่คุณทำครับผลงานที่คุณทำคุณทำไปเรื่อยๆครับทำแบบไม่หวังอะไรทำแบบไม่คิดอะไรทำมันไปเรื่อยๆฮะทำจนมันประสบความสำเร็จนะครับประสบความสำเร็จไม่ใช่คุณเป็นคนบอกคนอื่นก็เป็นคนบอกว่าคุณประสบความสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอังคารตอนนี้ทำอะไรนะครับมีแต่คนรู้จักคุณทำอะไรมีแต่คนเขาสนใจคุณนะแม่อิจฉาจริงๆเลยนะครับแต่ในการทำนะครับถ้าคุณไม่รู้คุณบอกไม่รู้นะ อย่าไปฝืนนะอย่าไปเนียนนะผลสุดท้ายบ้งนะเตือนไว้ก่อนนะครับคนวันอังคารครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเราไปดูกันครับพรุ่งนี้มีเรื่องให้รับผิดชอบสูงมีเรื่องให้รับผิดชอบสูงนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาการค้าการขายการทำงานเอกสารข้อมูลข่าวสารสิ่งพิมพ์ช่วงนี้โอ้ยต้องรับผิดชอบทำโอ้ยเอกสารบานเบอร์มากเจ้านายจะเอาวันพรุ่งนี้ทีมจะเอาประชุมวันนี้ต้องรีบทำครับตาลีตาเหลือกทำนะครับเครียดนะครับบางอย่างนะครับภายในที่นี้ต้องเสร็จโอ้โหตาลีตาเหลือกครับนอนหลับไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับระวังป่วยมีปัญหาอะไรนะครับถ้าคุณติดปัญหาอะไรคุณแจ้งทีมงานคุณก่อนนะคุณอย่าฝืนทำนะครับถ้าทำนะครับงานนี้จะเสียหายนะครับคุณจะซวยไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณอย่าหักโหมแต่พอดีพอดีนะครับเข้าใจครับว่างานเร่งครับขอความช่วยเหลือเขาได้นะไม่มีใครเขาว่าอะไรนะคุณพุทธครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเราไปดูกันครับระวังสิ่งที่คุณรู้มาเนี่ยมันเป็นสิ่งลวงข่าวลวงเขาวางงานมาให้คุณไปพูดต่อระวังไปฟังในเอมาเฮ้ยเนี่ยพี่จะถามหน่อยอันนี้มันเป็นยังไงเรื่องงานนี้มันจะดียังไงจะเป็นยังไงเขาบอกคุณมาเขาบอกข่าวลวงนะถ้าทีมที่คุณไปถามมันทีมที่ต้องแข่งขันกันเงี้ยเขาบอกเรื่องลวงเรื่องปลอมกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องจับสังเกตดีๆนะระวังเกิดการพลิกผันนะครับระวังนะครับคุณเอาเรื่องนี้ไปบอกในทีมคุณเนี่ยคดีพลิกไงแต่มันว่ามันไม่ใช่ว่ะเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจในทีมของคุณซะนะครับคุณมั่นใจในการทำงานของคุณซะคุณไม่ต้องไปฟังใครนะครับฟังหูไว้หูพอไม่ต้องไปเชื่อเขามากถ้าคุณเชื่อบรรลัยแน่นอนครับขอบคุณขึ้นครับดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นไงเราไปดูกันครับถ้าถามถึงการเสี่ยงโชค จะบอกเลยว่าริบหรี่โอกาสได้น้อยแนะนำเลยว่าอยู่นิ่งๆครับเสี่ยงโชคอย่าพึ่งนะครับตอนนี้คุณมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่จะโดนย้ายนะครับโดนย้ายโดนให้ไปเดินทางไปทำต่างถิ่นต่างแดนไปทำสถานที่ต่างจังหวัดนะมีเกณฑ์โดนย้ายนะครับแต่การย้ายในครั้งนี้นะครับเป็นการที่ไปเพิ่มยศไปเพิ่มตำแหน่งให้กับคุณนะอาจจะเป็นลำดับผู้อำนวยการนะครับแต่ไปถิ่นทุรกันดารหน่อยไปสาขาที่งบประมาณน้อยแต่คุณไปเป็นผอ.อะไรอย่างเงี้ยครับยกตัวอย่างเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนพฤหัสเนี่ยบอกว่าให้คุณเกี่ยวด้านการงานการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะครับแต่เรื่องการเสี่ยงโชคนี้ริบหรี่น่าดูครับคนพฤหัสครับดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นไงเรามาดูกันครับระวังระวังระวังใจของคุณอย่าไปใจร้อนกับใครนะคุณทำตัวนิสัยไม่ดีเลยอ่ะขี้หงุดหงิดนะขี้โมโหคุณจะบวกเขาอย่างเดียวเลยจะเหวี่ยงใส่เขาอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณน่ะเย็นๆหน่อยไฟนี่มันรุ่มร้อนในกายเหลือเกินโอ้โห ดุดันเดือดหงุดหงิดทั้งวี่ทั้งวันเป็นอะไรฮะแหมเป็นอะไรใจเย็นๆช่วงนี้คนวันศุกร์นี่ฟาดงงฟาดงาหน้าดูนะครับบอกว่าทุกที่ครับก็มีเรื่องหงุดหงิดเสมอไม่มีใครทำอะไรถูกใจคุณหรอกครับนอกจากคุณทำเองนะเพราะฉะนั้นคุณวันศุกร์อะใจเย็นหน่อยนะครับคุณวันศุกร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นไงเรามาดูกันครับติดช่วงนี้ติดอยากทำอะไรคนเดียวเงียบๆสมมตินั่งทำกันโต๊ะทำงานตอนนี้ห้องรับรองเดินเอาโน้ตบุ๊กไปทำไปนั่งร้านกาแฟเงียบๆแต่ทำหน้างานอะทำแต่ไม่อยากสุงสิงกับใครโทรแบบอยากอยู่เงียบๆไม่ต้องมายุ่งกับใครไม่ต้องใครมายุ่งกับเราทำแน่ฮะทำงานแน่นอนทำส่งทุกอย่างทำคนเดียวทำแบบอินดี้ทำแบบไม่สนใจใครตรงนี้ติดเหลือเกินคนวันเสาร์นี่โอ้โหมันได้อย่างนี้นะฮะติดนะแต่งานก็ทำครับคนวันเสาร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นไงมาดูกันครับให้คุณเกี่ยวกับทางด้านศิลปะทุกแขนงงานบันเทิงโรงลมธุรกิจการเงินปล่อยเงินกู้งานเกี่ยวกับด้าน ช่วงนี้คุณนี่จะบอกว่างานเกี่ยวกับธุรกิจเทาๆเนี่ยเกี่ยวกับปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยสูงให้คุณกับคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์วันนี้เนี่ยมีโอกาสร่ำรวยและประสบความสำเร็จนะครับถ้าคุณทำอะไรที่มองว่าคุณวางแผนปักหลักปักฐานเกี่ยวกับงานชิ้นนี้คุณตั้งใจทำงานชิ้นนี้ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับคนวันอาทิตย์นี้โหดีครับร่ำรวยครับคนวันอาทิตย์ครับ